พร้อมแล้ว เตรียมนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ เตรียมนิ้วขึ้นมาให้เห็นเลยว่าตอนนี้เราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ใครชูนิ้วขึ้นมาแสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะเรียนกิจกรรมต่อไป อ่า พร้อมหรือยังเอ่ย ตอนนี้ครูอ้อกำลังมองว่าใครพร้อมแล้วก็จะชูนิ้วขึ้นมาแบบนี้นะคะ เยี่ยมเลย อ่า ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นเจ้านอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นเจ้านอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีสำหรับกิจกรรมต่อไปของเราก็คือกิจกรรมเกมการศึกษานั่นเองอ่าเด็กๆเตรียมใบกิจกรรมวางไว้ข้างๆตัวก่อน แต่ต้องนั่งตัวตรงๆก่อนนะ นั่งตัวตรงๆ เอามือลงวางไว้บนตักแล้วก็ดูคลิปของคุณครูก่อนนะ อ่านั่งตัวตรงๆนะ รอชมคลิปก่อนนะคะ
มาพบกันในกิจกรรมเกมการศึกษา
กันในกิจกรรมเกมการศึกษา
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนวิธีการเล่นกันเลยค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนวิธีการเล่นกันเลยค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้เลยค่ะ ใบกิจกรรมเกมการศึกษา กรรไกร สี ในขั้นตอนแรก ให้เด็กๆลงมือระบายสีเกมการศึกษาได้เลยค่ะ โดยให้เด็กๆระบายสีเกมในชุดที่หนึ่งให้มีสีเดียวกันทั้งชุด เมื่อเด็กๆระบายสีเกมชุดที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาให้เด็กๆลงมือระบายชุดที่สองได้เลยค่ะ โดยให้เด็กๆระบายสีชุดที่สองให้มีสีเหมือนกันทั้งชุดเช่นเดียวกันค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้เด็กๆนำกรรไกรขึ้นมาตัดเกมการศึกษาของเราให้ออกมาเป็นชิ้นส่วนเลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำเกมการศึกษาของเรามาวางแยกไว้เป็นกองแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการเล่นให้เด็กๆนำภาพชุดที่หนึ่งมาวางเรียงกันตามลำดับจากเชือกสั้นไปหาเชือกยาว และเมื่อเรียงลำดับชุดที่หนึ่งเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเล่นชุดที่สองโดยการนำมาวางเรียงกันตามลำดับเหมือนชุดที่หนึ่งได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆมีภาพเหมือนคุณครูเลยไหมในคลิปวิดีโอเหมือนใช่ไหมคะอ่าเป็นเรื่องของเชือกนะคะ เด็กๆ ทีนี้เราจะมาดูกันแล้วนะว่า อันไหนเชือกสั้นเชือกยาว เราจะสังเกตแบบไหนอ่าเราไปดู กิจกรรมของเราเลยค่ะครูพลอยอ่าเรามาดูกันเลย อ่าขั้นตอนแรกนะคะ เหมือนในคลิปวิดีโอ เราก็ต้องระบายสีก่อน เกมของเรามีสองชุดนะคะ เด็กๆก็คือชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สองนะคะ ชุดที่หนึ่งนะจะเป็นเชือกเส้นตรง เด็กๆก็จะสังเกตได้ง่ายนะคะ แล้วก็ชุดที่สองอันนี้เชือกจะเป็นเส้นโค้งไปโค้งมาเด็กๆต้องสังเกตดีๆนะ เดี๋ยวครูอ้อจะแนะนำวิธีให้เด็กๆสังเกตนะ ตอนนี้เราระบายสีกันเลยค่ะ อ่าระหว่างที่เด็กๆระบายสีนะ เดี๋ยวครูอ้อจะไปปักหมุดที่เด็กๆนะคะ คุณครูพลอย อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองเล่นพร้อมๆกัน อ่ามาดูเด็กๆระบายสีกัน อ่าเดี๋ยวนี้เด็กๆทำกิจกรรมเองได้เลยระบายสีเองได้เลยเก่งมากๆเลยค่ะ เวลาระบายสีนะคะ ระบายในส่วนของเชือกให้เข้มๆนะคะ ตรงขอบด้านนอกนะ อย่าให้ มาใกล้เชือกนะคะ เดี๋ยวเราจะมองเห็นเชือกไม่ชัดนะคะ ตรงขอบขอบด้านนอกนะ อ่ามาดูที่ใครเอ่ย น้อง อะไรเอ่ยกำลังทำอยู่ อ่าน้องเลออนค่ะ อ่าเห็นมือเลออนด้วยเลออนใช้สีอะไรคะ เปิดไมค์ก่อน
สีแดงแดงครับ
โอเคสีแดงแดงก็คือสีแดงนั่นเอง อ่าดีมากเลยโอ้โหจับสีถูกต้องเลยค่ะคุณครูพลอย
เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเลย
อ่ะระบายต่อเลย
อ่าระบายต่อเลยครับเก่งมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณยาก็กำลังทำอยู่ค่ะ
โอเคน้องปุญญาเยี่ยมเลยค่ะอ่าระบายสีเชือกจับถูกด้วยจับสีถูกน้องปุญญาค่ะ น้องปุญญาใช้สีอะไรลูก เปิดไมค์ก่อนนะคะ ปุญญาเปิดไมค์ก่อน สีแดงใช่ไหมคะ
สีแดงค่ะ
โอเค
สีแดงค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะใช้มือขวาจับ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
อ่าเก่งมากเลยค่ะ อ่าใครระบายสีเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะคุณครูพลอย
เฮ้ย
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดกันค่ะ
อ่าคุณครูพลอยบอกว่าขั้นตอนต่อไปตัดนะคะเด็กๆใครที่ระบายสีเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
สามารถตัดได้เลยเวลาใช้กรรไกรต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อ่า โอเคค่ะใครเสร็จใครระบายสีเสร็จแล้วตัดได้เลยค่ะ น้องคาร่าตัดได้เลยลูกเยี่ยมเลยน้องคาร่าตัดได้เลยค่ะ คาร่ามีหยิบกรรไกรมาหรือยังลูก อ่าใครระบายสีเสร็จแล้วตัดได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าระบายสีตัดได้เลยตอนนี้ครูอ้อเห็นเด็กๆทุกคนเลยแชร์หน้าจอมาที่เด็กๆทุกคนเลยนะคะ อ่าระหว่างที่ เด็กๆตัดนะครูพลอยร้องเพลงให้กำลังใจเด็กๆได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูพลอยจะร้องเพลงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ทบทวนให้เด็กๆด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยน้ำนั่นเอง แม่น้ำเจ้าพระยาแควไหลมารวมกันสี่สาย ปิงวังยมน่านลังไหลรวมสี่สายที่ปากน้ำโพ รวมสี่สายที่ปากน้ำโพอีกหนึ่งรอบนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาแควไรมารวมกันสี่สายปิงวังยมน่านลังไหลรวมสี่สายที่ปากน้ำโพรวมสี่สายที่ปากน้ำโพ
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ คุณครูพลอยค่ะ ในเนื้อเพลงนี้มีแม่น้ำเยอะมากเลย
ใช่แล้วค่ะ
มีแม่น้ำอะไรบ้างนะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยาหนึ่งแล้วค่ะ แม่แม่น้ำอะไรอีกคะ
และแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็เกิดจากแม่น้ำสี่สายมารวมกันค่ะคุณครูอ้อ
อ๋อ สี่สายมีแม่น้ำอะไรนะ
ปิงค่ะ
ปิงค่ะเด็กๆวัง
แม่น้ำวัง แม่น้ำยม
แม่น้ำยม
แล้วก็แม่น้ำน่านนั่นเองค่ะ
อ่า ปิงวังยมและน่านนะคะ
น่าน
แม่น้ำสี่สายมารวมกัน กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ใกล้ๆพวกเรานี่เอง โอ้โห ถึงว่าแม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่มากเลย เพราะว่าเกิดจากแม่น้ำตั้งสี่สายเด็กๆจำให้ดีนะคะ
สี่สาย
แม่น้ำสี่สาย ปิง วัง ยม และก็แม่น้ำน่านนะคะ
รวมกันที่ปากน้ำโพ
อ่า แล้วมาเจอกันแม่น้ำทั้งสี่สายมาเจอกันที่ปากน้ำโพ
น้ำโพ
เขาเรียกว่าปากน้ำโพนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อ่า เด็กๆ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราไปดู อ่า สไลด์ของเรากันครูพลอย
ได้เลยค่ะ
อ่า เด็กๆทำต่อไป สามารถดูตามเลย อ่า พอเราระบายสีเสร็จแล้วนะ อ่า ระหว่างนี้คุณครูอ้ออยากให้เด็กๆมองสไลด์ของคุณครูอ้อเพื่อที่จะทำกิจกรรมร่วมกันแล้วเดี๋ยวคุณครูอ้อจะมีเวลาให้เด็กๆทำของตัวเองนะคะ อ่า เด็กๆเงยหน้าขึ้นมา แล้วเดี๋ยวใครตั้งใจครูอ้อจะให้ช่วยครูอ้อตอบหน่อยนะ อ่า ใครนะ ตอนนี้เราระบายสีเสร็จแล้วและตัดเสร็จแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวครูอ้อจะให้เวลาเด็กๆทำต่อนะ ตอนนี้มาดูสไลด์กับคุณครูอ้อที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ เอ๊ะ เชือกเส้นไหนนะ สั้นที่สุดเด็กๆคะ ใครดีคะ เดี๋ยวครูมินก่อน อ่า โอเค อ่า ครูอ้อขอ น้องเอรินค่ะ น้องเอริน เชือกเส้นไหนสั้นที่สุด อ่า ตรงมุม ตรงมุมของ อ่า ตรงมุมของ อ่า เชือกจะมีสีอยู่นะคะ เด็กๆ เด็กๆเลือกสีอะไรคะ
หนูเลือกสีชมพูค่ะ
โอ้ เก่งมากๆเลยค่ะน้องเอรินอ่าสีชมพูมาเป็นเชือกที่สั้นที่สุดอันดับหนึ่งแล้ว อ่าขอบคุณค่ะน้องเอรินเยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ อ่าสุดยอดเลยอ่าต่อไปน้องเลออนครับน้องเลออนเชือกเส้นต่อไปที่ยาวกว่าเส้นที่สีชมพูตรงเนี้ยน้องเลออนคิดว่าเส้นไหนดีครับ
สีเขียว
อ่าเยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยเลออนขอบคุณครับ อ่าต่อไปเชือกเส้นต่อไปที่เราจะเรียงลำดับจากเล็กอยากจากสั้นที่สุดไปหายาวที่สุดคือเชือกสีอะไรคะต่อไปน้อง น้องอะไรเอ่ย อ่าน้องพีทค่ะน้องพีทกับน้องภูอ่าให้ตอบคนละอันเลยอ่าน้องพีทตอบก่อน น้องพีท เชือก
อ่ะตอบ
สีอะไรคะ
สีม่วงค่ะ
อ่าเยี่ยมเลยค่ะ อ่าต่อไปน้อง
อ่ะน้องภู อ่ะน้องภูสีอันไหน
ภูครับ
สี
ภูเชือกเส้นไหน
นี่นี่นี่
อ่าตอนนี้เราเรียงลำดับกัน
สี
น้องภูคิดว่าเชือกเส้นไหนที่ยาวกว่าเส้นสีม่วง
เหลืองค่ะ
สีอะไรนะลูก
สีเหลืองค่ะ
โอเค เยี่ยมมากเลยเก่งทั้งคู่เลยเก่งทั้งน้องภูน้องพีทเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าต่อไปใครเอ่ย น้องมากี่ค่ะ
ส้มนะ
สีส้มค่ะ
อ่า
สีส
สีส้ม
้ม
สีส้มดูดีๆอ่าใช่ค่ะสีส้มเก่งมากค่ะ
เปล่า ส้มแดง
ขอบคุณค่ะน้องมากี่เยี่ยมเล
ขอบคุณค่ะ
ย อ่าต่อไปเราเหลือสีแดงกับสีขาวเอ๊ะใครนะ
ลง ลองคิด เพื่อนๆดีคะสีอะไรต่อคะ
เรียกชื่อเด็กๆที่ตั้งใจนะน้องมิ้มค่ะ
ส้ม อุ้ยยังไม่ปิดไมค์เลยปิดไมค์
อ่าน้องมิ้มค่ะสีอะไรลูก สีแดงหรือสีขาวคะ
สีแดง ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะสีแดงขอบคุณค่ะเยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ อ่าต่อไปเหลือสีสุดท้ายแล้วค่ะอ่าให้คุณครูพลอยเลือกเลยค่ะสีสุดท้าย
สีสุดท้ายนะคะขอเลือกเป็นน้องติวเตอร์ค่ะ
อ่าน้องติวเตอร์
ติวเตอร์เปิด
ติวเตอร์คะ
เอาสีขาว
ไมค์เลยค่ะ
สีขาว
อ่า เชือกเส้นที่ยาวที่สุดคือสี
สี
สีสีขาวสี
สีขาวเออ
อ่า
ขาว
เก่งมากเลยขอบคุณค่ะน้องติวเตอร์เยี่ยมเลยค่ะอ่าเรามาสังเกตกันอีกทีว่าถูกต้องไหมในจอคุณครูนะคะเริ่มจากเชือกเส้นที่สั้นที่สุดแล้วก็ยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นจน
เออ เออ อืม
ยายขึ้นจะพูดเยอะขึ้น
<laughs> ยาวขึ้นแสดงว่าถูกต้องปรบมือให้ทุกๆคนเลยค่ะ
อืม
เยี่ยมเลย เด็กๆคะอันนี้อาจจะง่ายหน่อยนะ แต่ชุดที่สองยากขึ้นนะคะ คุณครูพลอย
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเชือกของเรามันเลี้ยวไปเลี้ยวมา เด็กๆต้องสังเกตให้ดีนะครูอ้อมีวิธีสังเกตนะ เวลาในเวลาเด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูว่าเขาเลี้ยวมา แล้วก็เลี้ยวยาวไปแค่ไหนดูส่วนที่เพิ่มมานะคะ ให้เด็กๆสังเกตให้ดี เชือกที่ยาวขึ้น เขาก็จะเลี้ยวได้หลายรอบขึ้นนะคะ ส่วนเชือกที่สั้นก็จะเลี้ยวได้น้อยนิดเดียวนะคะ แต่ถ้ามันยาวมันก็จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาได้หลายรอบเด็กๆสังเกตแบบนี้นะ อ้าว ใครจะมาช่วยนะ
โอ้โห
ภาพแรกที่สั้นที่สุดไหนเอ่ย
มากี่ค่ะ
อ่า น้องเขื่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่า น้องเขื่อนภาพแรกที่สั้นที่สุด
อันไหนลูกสั้นที่สุดสีอะไรครับดูมุมต่างๆสีอะไรลูก
สั้นที่สุดอันไหนคะ
ตัน
อ่าใช่ใช่สีอะไรลูก
อ่าสั้นที่สุด
สีอะไรลูก
บอกพ่อ
สีอะไรลูก
โอ้โห
อ่า
ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะโพโพสีม่วงนั่นเอง
เยี่ยมเลย
เป็นเชือกเส้นที่สั้นที่สุดขอบคุณครับ เยี่ยมเลยค่ะ อ้าว ต่อไป
โอ้โห เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
โอ้โห
คุณครูอ้อ
ต้องดูดีๆนะ เด็กๆเลือกดีๆนะ อ่า ต่อไปใครเอ่ย
นาทีค่ะ
อ่า น้องมากี
สีอะไรลูก
อืม สีแดง
ไม่ใช่ อันสั้นๆก่อนสิ
อ่า เส้นสั้นที่สั้นต่อจากสีม่วงลูก
สั้น
นี่ค่ะ สีฟ้าค่ะ
สี อ่าสีฟ้าเยี่ยมเลยค่ะ
สีฟ้า
ขอบคุณค่ะน้องมากีอ่า เพื่อนๆสังเกต
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะ ตอนแรกมันเป็นเส้นตรงก่อนเห็นไหมคะ เชือกน่ะยังเลี้ยวไม่ได้เลยเพราะมันสั้นอยู่ แล้วพอมันยาวขึ้นอีกหน่อย มันก็จะโค้งมานิดนึงเห็นไหมคะ ตามเมาส์ที่คุณครูพลอยลากเห็นไหมคะ มันจะเริ่มโค้งได้แล้วเพราะมันยาวขึ้นนะคะ อ่า ทีนี้ภาพต่อไปเด็กๆสังเกตว่ามันจะโค้งไปทางไหน เพื่อที่ยาวขึ้นนะ สังเกตดีๆ อ่า ต่อไป ใครเอ่ย
น้องเป่าตังค่ะ
น้องเป่าตังค่ะ สีอะไรลูก เชือกเส้นสีไหนลูก
ค่ะ
อะไรนะ
สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ ดูซิถูกไหม ถูกต้องเลยค่ะ
โอ้ ย
เห็นไหมคะ พอตอนแรกโค้งมานิดนึง แล้วก็ยาวขึ้น โค้งมาเตรียมที่จะโค้งรอบต่อไปแล้วนะคะ เด็กๆ จะเป็นโค้งโค้งที่สองแล้วนะ อ่า เพื่อนๆที่ทำภาพต่อไปนะ สังเกตดีๆนะ ตอนนี้เริ่มโค้งที่สอง เชือกอันไหนโค้งที่สองมาแล้วดูดีๆนะ ต่อไปใครเอ
น้องแทนคุณนะคะ
่ย
คุณครูอ้อ
โอเคค่ะ น้องแทนคุณ สีไหนลูก
อ้าวต่อ
ชื่อเชือกที่อยู่ในช่องสีไหนคะ
ต่อไปสีอะไรดีครับ อันไหนดี
สีไหนนะ
สีไหนนะยาวต่อมา
ยาวต่อมา
สีอะไรดี
อ่าดูส่วนโค้งของมันนะลูก วิธีสังเกตดูส่วนโค้งของมันนะ
สีอะไรครับ สีอะไรยาวต่อมา
หาไม่เจอ
อ่าค่อยๆดู ค่อยๆดูไม่เป็นไรลูกคุณครูรออ่ะค่อยๆคิดนะ
อันไหนยาวต่อมา ดูซิดูอันนี้ก่อน
อันไหนเอ่ยตอนนี้กำลังจะเป็นโค้งที่สองแล้วค่ะเด็กๆ อ่าน้องแทนคุณกำลังจะโค้งต่อมาตรงนี้อ่ะคอยลองลากเมาส์ให้น้องดูนะคะ
เนี่ยถัด ถัด สีอะไรครับ สีอะไร
สี
มันจะโค้งต่อมาแบบ
สีแดง
พูดดังๆพูดดังๆ
นี้ เอ่ย
สีแดง
โอ
โอ้เจอแล้ว
เค นั่นถูกต้องเลยเห็นไหมคะ สังเกตดีๆ มันเริ่มจะโค้งลงมาแล้วก็โค้งมาแล้วค่ะ รอบที่สองเนี่ยเห็นไหมคะ เชือกโค้งมาแล้ว แล้วทีนี้เชือกที่ยาวลำดับต่อไป แสดงว่ามันต้องยาวจากโค้งนั้นมาอีกนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะ เชือกเส้นไหนที่ยาวจากโค้งนั้นมาอีก อ่าต่อไปใครเอ่ย
คุณยาค่ะ
อ่าน้องปุญญาค่ะ ปุญญามาเลย เชือกที่อยู่ในช่องสีอะไรลูก
น้องปุญญาเปิดไมค์ก่อนค่ะ
สี
อ่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวครูให้ทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นะส่วน ธนเดช
สีอะไรเอ่ย
พัฒน์นะครับ เดี๋ยวทำใหม่อีกรอบหนึ่ง
สีอะไรดูจากส่วนโค้งที่ยาวออกมาปุญญาสีอะไรคะ
เดี๋ยวให้ทำ นะครับ
อ่ามันจะยาวออกมานิดนึงปุญญาดูซิตามที่ครูพลอยลากเมาส์มันยาวมานิดนึงแบบนี้
ตัวสองเลขที่ครับเลขที่
สีอะไรเอ่ย อ่าสังเกตดี
มาใช่ไหมโอเค
สี
กรันวิทย์
ๆอ่าดูสังเกตดีๆสังเกตดีๆอ่าลองดูสีเขียวสีใช่ไหมเอ่ย
ไปอีกบ้าง
มันยาวเกินไปคุณครูพลอยยังไม่
อ่ะ นะครับเดี๋ยวทำอีกรอบนึง
สีเขียวค่ะ
ตอบอย่าเพิ่งตอบ
มาดูสีส้มมัน
ดูสีส้ม
ทำ
ครูอ้อว่า
รอให้
ทำอีกรอบนึง
มันน่าจะยาวเกินไปดูสีส้ม
สีส้มค่ะ
อ่าโอเค
อ่ะโอเค
สีส้มเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอีกรอบนึงนะครับ
เห็นไหมคะ สีส้มมันจะยาวออกมาจากส่วนโค้งนิดนึงเห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยอ่ามานิดเดียวเขาจะหลอกเด็กๆด้วยนะ ว่าออกมาแค่นิดเดียวมันก็จะยาวเพิ่มขึ้นนิดเดียวแค่นี้
อ่ะ
อ่าในช่องต่อไป
โอเคนะครับ
เป็นเชือกสีอะไรเอ่ย
ทำครั้งที่สองนะครับทำทำครั้งที่สองนะครับ อ่าทุกคนครับเรียก
อ่าน้องทันเดอร์
ทำสองรอบครับทุกคนครับเปลี่ยนครับ
ปิดไมค์ให้น้องปุญญาหน่อย
ทัน ทันเดอร์เปิดไมค์เลยค่ะ
อ่าทันเดอร์เปิดไมค์เลยลูก
Sit up ครับ sit up สามสิบวินาทีนะครับให้ได้มากที่สุดนะ
ทันเดอร์ช่องสีไหนลูก ทันเดอร์ช่องสีไหนลูก
เพิ่งเปิดไมค์รอ
อ่าเปิดไมค์เลย เปิดไมค์ได้ไหมครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ
เออ
อ่า มาที่ใครนะ
คาร่าค่ะ
อ่า น้องคาร่า สีอะไรลูกคาร่า
เขียวค่ะ
เก่งมากเลยแสดงว่าเตรียมเตรียมรอให้คุณครูเรียกไว้แล้วเห็นไหมคะ คุณครูพลอยยาวขึ้นมาอีกนิดนึงเยี่ยมเลยน้องคาร่ายาวออกมานิดนึงเห็นไหมคะ
เยี่ยม
น้องคาร่าเตรียมพร้อมมากเลยขอบคุณค่ะน้องคาร่า
ขอบคุณค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ อ่าต่อไปเหลือเชือกเส้นสุดท้ายแล้วใครจะตอบให้คุณครูดีนะ น้องเซย่าดีไหมคะเซย่า
ดีค่ะ
อ่าวันนี้เซย่าตั้งใจเลยเซย่าเชือกเส้นสุดท้ายที่ยาวที่สุดสีอะไรลูก
สุดท้าย
ดูในจอคุณครูสีอะไรลูก
สีอะไรครับ เนี่ยตรงเนี้ยสีอะไรนะนี่สีอะไร
สีอะไรคะ
สีอะไรตรงนี้สีอะไร สีอะไรตรงเนี้ยเสียย่า ดู
สีขาว
โอ
โอเค
เค เยี่ยมเลยขอบคุณครับเซย่าอ่าเด็กมาดูทบทวนสิ เชือกเส้นแรกของเราเห็นไหมคะเป็นเส้นตรงยังสั้นอยู่เลยแล้วพอเส้นต่อมาเห็นไหมคะยาวขึ้นมีส่วนโค้งขึ้นมาแสดงว่ายาวขึ้นแล้วแล้วเชือกเส้นต่อไปโค้งที่สองมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้วโค้งที่สองจะเห็นว่ามันยาวขึ้นเพราะมันมีโค้งที่สองมาแล้วเชือกเส้นต่อไปที่อยู่ในช่องสีแดงนะคะเด็กๆก็พอมาส่วนโค้งที่สองแล้วก็ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วเชือกเส้นต่อไปที่อยู่ในช่องสีส้มเห็นไหมคะโค้งมาแล้วก็ยังยาวต่อไปอีกต่อไปเชือกที่อยู่ในช่องสีเขียวเห็นไหมคะเริ่มยาวมาแล้วยาวมาอีกเตรียมที่จะโค้งต่อแล้วค่ะแล้วเส้นสุดท้ายช่องสีขาวเห็นไหมคะนี่พร้อมที่จะโค้งแล้ววิธีสังเกตง่ายๆเด็กๆสังเกตส่วนโค้งว่ามีกี่โค้งที่ยาวที่สุดนะคะพอเริ่มพอเริ่มจะยาวมันก็จะต้องเริ่มโค้งขดไปขดมาแบบนี้เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกลองทำกันได้เลยนะคะอ่าเก่งมากเลยวันนี้กิจกรรมต่อไปของเราก็คือกิจกรรมสารสัมพันธ์นะคะ อ่าเด็กๆดูกับคุณครูอ้อก่อนนะกิจกรรมสารสัมพันธ์วันนี้นะคะในสัปดาห์นี้หน่วยน้ำเด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะคุยกับเด็กๆนะคะแล้วก็สอบถามเด็กๆใน คำถามต่อไปนี้นะคะเด็กๆรู้จักแม่น้ำอะไรบ้างเมื่อกี้ในเพลงมีแม่น้ำหลายสายเลยค่ะที่มารวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเดี๋ยวเด็กๆไปลองร้องเพลงทบทวนแล้วก็ตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ถามอีกว่าน้ำมีประโยชน์อย่างไรโอ้โหง่ายนิดเดียวเด็กๆตอบคำถามครูพลอยตอนนั้นเก่งมากๆเลยเด็กๆต้องจำได้แน่ๆเลยและเรามี วิธีดูแลรักษาแม่น้ำอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ง่ายนิดเดียว เด็กๆตอบคำถามครูพลอยตอนที่เรียนกับครูพลอยได้ทุกคนเก่งมากๆอ่าแล้วยังมีให้ทบทวนร้องเพลงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่คุณครูพลอยร้องไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเด็กๆฝึกร้องบ่อยๆจะได้จำเพลงได้นะคะ แล้วก็ให้ระบายสีเห็นไหมคะ มีเด็กๆสามคนเด็กๆระบายสีได้เลย แล้วหน้าต่อไป อ่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะ เดี๋ยวรบกวนคุณพ่อคุณแม่อ่านให้เด็กๆฟัง และเด็กๆก็ต้องตั้งใจฟังด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับประเพณีที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็คือประเพณีลอยกระทงนั่นเอง ซึ่งคุณครูแอนได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่อ่านให้เด็กๆฟังเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ แล้วหน้านี้ของเด็กๆเลยค่ะ เด็กๆทำเองได้เลย ให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดตามแบบด้านบนนะคะ เริ่มจากเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นเลขหนึ่งไหมเอ่ย เริ่มจากซ้ายไปขวา แล้วก็บนลงล่างลากมาเรื่อยๆ และต่อเติมให้สวยงามและระบายสีได้เลยนะคะ อ่าสำหรับกิจกรรมหน่วยน้ำของเรา เด็กๆเก่งมากๆเลยในทุกกิจกรรมเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ คุณครูอ้อมคุณครูแอนคุณครูพลอยคุณครูมีนปรบมือให้เด็กๆดังๆเลยเมื่อกี้ แล้วกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือเด็กๆไปทำงานที่ค้างอยู่นั่นเองก็คือทำกระทงของตัวเอง คุณครูอ้อก็จะไปทำกระทงของคุณครูอ้อที่ทำค้างไว้นะคะ แล้วเด็กๆก็มาทำเกมการศึกษาต่อ และลองเล่นและถ่ายภาพมาฝากคุณครูด้วยนะ วันนี้วันศุกร์นะคะ คุณครูพลอย วันศุกร์
ปาวเวอร์ครับ
คืนเพลงร้องเพลงกันให้สุขใจ เสาร์อาทิตย์ฉันคิดถึงใคร
เด็กๆอยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
เลยค่ะแล้วพบ
กันใหม่วันจันทร์
เพื่อนไม่มีค่ะเลยจะเอา
บายบายนะเธอ
อ้าว
คิดถึงเธอ
เสมอ
อำลา
ลา
พบกัน
ตา
กันวันหน้า กันหน่อยสิคะ
หน่อยโลมา
กันใหม่ วันอาทิตย์นี้ โอเคค่ะ วันอาทิตย์นี้คุณครูอ้อกับ ครูแอนครูพลอยครูมีนมีนัดคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
สวัสดีคุณครูแอน
เดี๋ยวเรา ประชุม
สวัสดีคุณครูโอสวัสดีครับคุณครูพลอยสวัสดีครับคุณครูมีน
โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
กระทงค่ะ